ก็สวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นไอเดียหนึ่งที่จู่ๆก็ผุดขึ้นมาในหัวผมสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วผมมีโอกาสได้ดูเป็นเหมือน คลิปของทาง ฝรั่งนะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับฟิตเนสนะครับ แต่ผมว่ามันเป็น mindset ที่เพื่อนๆหลายๆคนสามารถนำไปปรับใช้ แล้วก็อาจจะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆเนี่ย clarify ขึ้นนะครับ มองเห็นอะไรชัดเจนขึ้น วางแผนอะไรได้ เพื่อตัวเองเพื่ออนาคตได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความสำคัญนะครับ ความสำคัญในที่นี้คือความสำคัญของอะไรก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ที่คุณให้ความสำคัญ นะครับ หน้าที่การงาน สิ่งของกิจกรรม ประสบการณ์ต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ คือมันในคลิปฝรั่งเนี้ยมันเป็นคลิปหนึ่งที่เขาเป็นทหารนะครับ เป็นทหารอเมริกัน ทีนี้ เขา retire แล้วล่ะ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตปกตินะครับ วันหนึ่งเขาไปเดินอยู่ที่ เหมือนเป็นร้านขายของแบบ ของชำนะครับ ของเก่าของ second hand อะไรประมาณนั้นนะฮะเขาก็ไปเห็นเหมือนกระบอกน้ำหนึ่งซึ่งเป็นกระบอกน้ำแบบกระบอกน้ำสงครามเพื่อนๆนึกออกไหมเขียวๆนะครับ แล้วก็มีแบบ ฝาปิดแน่นๆ เป็นเหล็กทั้งอันเป็นอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็เดินไปเขาก็เหมือน remind ตัวเองว่านึกถึงตอนที่ช่วงเขาแบบอยู่สงครามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้เขาก็พลิกไปพลิกมาดูเขาก็เห็น เหมือนเป็นข้อความเขียนนะครับ ข้อความเขียนข้อความหนึ่งซึ่งเหมือนเป็นลายมือเป็นลายสลักใช้มีดสลักนะครับ บน กระบอกน้ำนี้นะครับ ก็เป็นเขียนคล้ายๆเป็นชื่อนะครับ ชื่อของน่าจะเป็นชื่อของภรรยาของ ทหารท่านนี้นะครับ แล้วก็ มีที่อยู่ แล้วก็เขียนนู่นเขียนนี้เหมือนเป็นโน้ตทิ้งไว้นะ น่าจะคือแบบ อันนี้เท่าที่ผมจับได้ก็คือเหมือนเป็นโน้ตทิ้งไว้ถ้าเกิดว่าแบบเขาเสียเขาตายในสงครามนะครับ ใครเจอกระบอกนั้นนี่คือส่งคืนให้ด้วยนะทีนี้มันก็เหมือนเป็น วัตถุโบราณนะครับ มันค่อนข้างเก่ามาก แต่ทหารคนนี้เขาก็ด้วยความเป็นทหารน่ะ มันก็จะมีแบบ ความรักเพื่อนทหารด้วยกัน เขาก็พยายามตามหา บุคคลนะครับที่เป็นชื่อเป็นที่อยู่นะครับ ที่ถูกสลักไว้บนกระบอกน้ำนี้ นะฮะเขาก็ตามหาพยายาม search พยายามค้นนะฮะ Yellow Page พยายามหาทะเบียนพยายามอะไรทุกอย่างเลย จนเจอนะครับ ก็เป็นเจอน่าจะเป็นญาตินะครับญาติของ เนี่ยของทหารท่านนี้ นะครับ ทีนี้เขาก็ติดต่อกลับไปก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยอันนี้ญาติคุณผมไม่แน่ใจว่าเป็น สามีเป็นพ่อเป็นหลานเป็นอะไรของคุณแต่ว่าเนี่ยอันนี้มันตรงกับที่อยู่ตรงนี้นะ ปรากฏว่า ญาติฝั่งนั้นนะครับญาติฝั่งนั้นติดต่อกลับมานะครับก็บอกว่าขอบคุณมาก นะครับขอบคุณมากเขาก็ใช่เอาเนี้ยเป็นเหมือนเป็นญาติผมจำรายละเอียดไม่ได้แต่รู้สึกว่าจะไม่ใช่ภรรยาของคนที่สลักไว้นะน่าจะเสียคือเป็นอีกรุ่นหนึ่งมาแล้วนะเป็นญาติแบบรุ่นหลานลงมาแล้วนะรุ่นลูกรุ่นหลานลงมาแล้ว เขาก็บอกว่าโอเคเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นของแบบ ญาติคุณนะอะไรเงี้ยให้ผมส่งคืนให้ไหม ทางฝั่งญาติอีกฝั่งเขาก็บอกว่า ไม่เอา ไม่เป็นไร ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร นะครับคือจังหวะนั้นผมแบบ วิ้งเลยอะวิ้ง <laughs> คือนึกคำไม่ออกวิ้งแบบ เหมือนปิ๊งอะไรขึ้นมาหลายๆอย่างนะครับ เรา คือมันไม่ใช่หนังนะมันเป็นเรื่องจริงนะครับมันเป็น documentary จริงเลยนะครับถ้าในหนังมันก็อาจจะแบบว่าโอ้อันนี้ของปู่ฉันตอนนี้มันต้องแบบมี ประวัติมากเลยนี่ปู่เอาไปรบมานะอันนี้โอ้โหปู่พยายามที่จะแบบเขียนทิ้งถึงคุณย่าไว้ให้มันโรแมนติกมากมันแบบ มัน touching มากเขาลบออกรบอยู่ในสงครามแล้วแบบเขายังนึกถึงแบบคุณย่าเรา no ไม่เลยนะครับ they don't give a damn เลยนะบอกว่าคือก็ขอบคุณมากนะแต่ว่าไม่รู้จะไปทำอะไรนะคุณเอาไปทิ้งก็ได้คุณเอาไปขายก็ได้ นะครับ ก็ มันก็รู้สึกแบบจึกๆนิดนึงนะแล้วก็คือเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้นะครับเรื่องจริงอย่างนี้เพราะว่าสิ่งที่คุณให้ความสำคัญน่ะจริงๆแล้วมันก็มีแค่ตัวคุณ นะครับ ก็อาจจะมีแค่อีกไม่กี่คนเท่านั้นที่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณให้ความสำคัญจริงๆสักเท่าไหร่ ผมก็อยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่างั้น ชีวิตมันสั้นนะครับชีวิตมันสั้นมากๆอะไรที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญกับเราจริงๆนะครับ appreciate แล้วก็เราไม่ต้องเสียใจเราไม่ต้องตกใจไม่ต้องแบบไปคาดหวังคาดคั้นให้ ใครนะครับที่เราให้ความสำคัญด้วยเนี่ยเขาจะเห็นตรงมุมเดียวกับเรา เพราะถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเขาไม่ได้เห็นมุมเดียวกับเรานะครับเราจะเป็นฝ่ายที่เสียใจ นะเราเป็นฝ่ายที่เสียใจ เสียหลายๆอย่างนะเสียแรงเสียพลังงานเสียทรัพยากรเสียหลายๆอย่าง ถ้าณโมเมนต์นั้นนะเราให้ความสำคัญมันกับมันเรารู้สึกมีความสุขกับมัน นะครับถือว่า มันก็ เพียงพอในใจของเรานะตอนนั้นแล้ว มันอาจจะฟังดูเหงาๆฟังดู lonely ฟังดูแบบ เศร้าจังแต่ว่า โลกจริงมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ